สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านและสมาชิกกลุ่ม VIP by Name ล้มโต๊ะและวันนี้นะครับถือว่าบอลเตะกันค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรครับค่อนข้างมีหลากหลายลีกหลากหลายทีมที่น่าสนใจในค่ำคืนนี้แต่ที่สำคัญนะครับถ้าหากเพื่อนๆนักลงทุนท่านใดติดขัดปัญหาด้านการลงทุนกีฬาฟุตบอลนะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเนมได้เพิ่มเติมเลยนะครับผมช่องทางการติดต่อเนมปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วและหลังจากนี้นะครับผมก็จะเป็นการหยิบสถิติของทีมฟุตบอลแต่ละทีมครับมาวิเคราะห์เจาะลึกให้กับเพื่อนๆนักลงทุนได้รับฟังและนำไปลงทุนกันซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยนะครับผมว่าจะถูกตามบทวิเคราะห์ 100% ก็ถ้าหากเพื่อนๆนักลงทุนท่านใดเนี่ยฟังแล้วขัดหูขัดใจก็สามารถเลือกเชียร์ทีมตรงข้ามได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังบทวิเคราะห์ในวันนี้นะครับผมก็ต้องฝากเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านกดไลค์กดแชร์ครับและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งด้วยครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เนมได้มาอัปเดตให้เพื่อนๆนักลงทุนได้ฟังกันในทุกวันและสำหรับบทวิเคราะห์ประจำวันที่ 10 พฤศจิกายน 2566 นะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยครับในคู่แรกเนมได้พาทุกท่านมาอยู่ในศึกเซเรียอาครับซึ่งอยู่กันในบ้านของซัสเซโรเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างซาแลร์นิตาน่าแล้วสถิติของเจ้าบ้านอย่างซัสเซโลนะครับผมถ้าเราดูในฤดูกาลนี้จะเห็นได้ว่าลงสนามไปแล้ว 11 นัดคว้าชัยชนะมาได้เพียง 3 นัดเท่านั้นเสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไปถึง 6 ครับซึ่ง win rate ขึ้นไปได้เพียง 27.3% แล้วสถิติการเปิดบ้านของเขานะครับผมในฤดูกาลนี้เปิดบ้านไปแล้วถึง 6 นัดครับคว้าชัยชนะมาได้เพียง 2 นัดเท่านั้นเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไป 3 ครับซึ่ง win rate ก็ขึ้นไปได้เพียง 33.3% ก็ถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรและสถิติของทีมเยือนอย่างซาแลร์นิตาน่านะครับผมถ้าเราดูในฤดูกาลนี้ก็น่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรครับมีโอกาสลงสนามไปแล้วถึง 11 นัดคว้าชัยชนะจากทีมไหนมาไม่ได้เลยครับเสมอไป 4 แล้วก็แพ้ไปถึง 7 นัดซึ่ง win rate ก็ยังไม่ขึ้นให้เราเห็นสัก 1% แล้วสถิติการออกไปเตะนอกบ้านของทีมเยือนอย่างซาแลร์นิตาน่านะครับผมก็จะเห็นได้ว่าออกไปเตะนอกบ้าน 5 นัดครับคว้าชัยชนะจากทีมไหนมาไม่ได้เลยเสมอไปเพียง 1 นัดเท่านั้นแล้วก็แพ้ไปถึง 4 นัดครับซึ่งแน่นอน win rate ก็ยังไม่ขึ้นให้เราเห็นสัก 1% ไปดูฟอร์มการเล่นส่วนตัวของเจ้าบ้านอย่างซัสโซโลกันเลยดีกว่านะครับถ้าเราดู 5 นัดล่าสุดเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆครับเพราะคว้าชัยชนะจากทีมไหนมาไม่ได้เลยเสมอไป 3 แล้วก็แพ้ไปถึง 2 นัดซึ่งเมื่อนัดล่าสุดครับซัสโซโลมีโอกาสบุกไปเตะในบ้านของโตริโนแต่ไม่สามารถคว้าชัยชนะกลับบ้านได้ครับเพื่อนๆบุกไปแพ้กับเจ้าบ้านนะครับผมจบสกอร์ไปได้ที่2-1 เป็นโตริโนที่รักษา 3 แต้มไว้ในบ้านของตัวเองได้สำเร็จแต่ถ้าเรากลับไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านของซัสโซโลนะครับผมก็ถือว่าดูดีขึ้นมานิดนึงครับคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้ 1 นัดเสมอไป 2 นัดแล้วก็แพ้ไปเพียง 2 นัดเท่านั้นและเมื่อนัดล่าสุดนะครับซัสโซโลก็มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างสเปเซียครับแต่ว่าไม่สามารถทำอะไรกันได้ทำได้แค่เพียงแบ่งคะแนนกันไปเท่านั้นครับเพื่อนๆแล้วจบสกอร์ไปได้ที่0-0 ไปดูฟอร์มส่วนตัวของทางด้านทีมเยือนอย่างซาแลร์นิตาน่ากันบ้างครับเพื่อนๆถ้าเราดู 5 นัดล่าสุดค่อนข้างน่าเป็นห่วง มากๆเลยนะครับผมคว้าชัยชนะมาได้เพียง 1 นัดเท่านั้นเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 3 นัด และเมื่อนัดล่าสุดของทีมเยือนอย่างซาแลร์นิตาน่านะครับมีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมหัวตารางอย่างนาโปลีครับแน่นอนไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งของทีมเยือนไว้ได้เป็นนาโปลีที่บุกมาคว้าชัยชนะกลับบ้านไปได้สำเร็จครับแล้วจบสกอร์ได้ที่2-0 แล้วฟอร์มการเล่นนอกบ้านของทีมเยือนอย่างซาแลร์นิตาน่านะครับผมถ้าเราดู 5 นัดล่าสุดเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆเพราะคว้าชัยชนะจากทีมไหนมาไม่ได้เลยเสมอไป 1 แล้วก็แพ้รวดไปถึง 4 นัดและเมื่อนัดล่าสุดนะครับผมก็มีโอกาสบุกไปเตะในบ้านของเจนัวครับแต่ว่าเป็นเจ้าบ้านอย่างเจนัวที่รักษา 3 แต้มไว้ในบ้านของตัวเองได้สำเร็จครับเพื่อนๆจบสกอร์ไปได้ที่1-0สำหรับ Head to Head คู่นี้นะครับเพื่อนๆเราดู 5 นัดล่าสุดก็พอแล้วครับจะเห็นได้ว่าซัสเซาโลเนี่ยคว้าชัยชนะไปได้ถึง 3 นัดเสมอกัน 1 นัดครับแล้วเมื่อนัดล่าสุดเนี่ยไม่สามารถคว้าชัยชนะมาได้ครับบุกไปเตะในบ้านของซาแลร์นิตาน่าแล้วเป็นเจ้าบ้านอย่างซาแลร์นิตาน่านะครับผมเมื่อนัดที่แล้วเนี่ยคว้าชัยชนะเข้าบ้านของตัวเองไปได้สำเร็จจบสกอร์ที่3-0เราไปดู rate แล้วตารางราคาแฮนดิแคปที่เปิดออกมาให้เราเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันบ้างดีกว่านะครับซึ่งก็เปิดออกมาให้เจ้าบ้านอย่างซัสเซาโลเนี่ยขึ้นไปต่ออยู่ที่ 4 ราคา ในราคาแรกเปิดมาให้ซัสเซาโลครับขึ้นไปต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกและในราคาที่2ครับไหลขึ้นไปต่ออยู่ที่ 1 ลูกส่วนราคาที่ 3 ไหลลงมาต่ออยู่แค่เพียงครึ่งลูกเท่านั้นและราคาสุดท้ายครับไหลขึ้นไปต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งและสำหรับคู่นี้นะครับผมส่วนตัวเนมมองว่าเจ้าบ้านอย่างซัสเซาโลครับเอาอยู่แน่นอนครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเราจะเลือกลงทุนไปที่เจ้าบ้านด้วยราคาต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับทำเงินทำกำไรให้กับเราได้อย่างแน่นอนไปต่อกันในคู่ที่ 2 เลยครับซึ่งในคู่ที่2เนมก็ยังคงอยู่ในเซเรียอาอิตาลีนะครับผมแต่อยู่กันในบ้านของเจนัวเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเวโรนาและสถิติของเจ้าบ้านอย่างเจนัวนะครับผม 11 นัดล่าสุดของเขาค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรครับคว้าชัยชนะไปได้เพียง 3 นัดเท่านั้นเสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไปถึง 6 นัดครับซึ่ง win rate ขึ้นไปได้ที่ 27.3% ส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านครับก็ถือว่าค่อนข้างน่าไว้วางใจอยู่พอสมควรครับมีโอกาสเปิดบ้าน 5 นัดคว้าชัยชนะเข้าบ้าน 2 นัดครับเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไปเพียง 2 นัดเท่านั้นซึ่ง win rate พุ่งไปได้ที่ 40%และทีมเยือนอย่างเวโรนานะครับผมสถิติล่าสุดของเขาเนี่ยลงสนามไปแล้ว 11 นัดคว้าชัยชนะไปได้เพียง 2 นัดเท่านั้นเสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไปถึง 7 นัดครับซึ่ง win rate ขึ้นไปได้ที่ 18.2 เท่านั้นและยิ่งฟอร์มการเล่นนอกบ้านค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆครับเพื่อนๆออกไปเตะนอกบ้าน 6 นัดคว้าชัยชนะกลับบ้านได้ 1 นัดครับเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไป 4 ซึ่ง win rate ขึ้นไปได้เพียง 16.7% ไปดูฟอร์มส่วนตัวของเจ้าบ้านอย่างเจนัวกันเลยครับถ้าเราดู 5 นัดล่าสุดนะครับผมค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆครับพอคว้าชัยชนะไปได้เพียง 1 นัดเท่านั้นเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 3 นัดเมื่อนัดล่าสุดก็มีโอกาสบุกไปเตะในบ้านของกายาลีนะครับแต่ว่าเป็นเจ้าบ้านอย่างกายาลีที่คว้าชัยชนะเข้าบ้านของตัวเองไปได้สำเร็จครับจบสกอร์ไปได้ที่2-1 เป็นเจ้าบ้านนะครับที่รักษา 3 แต้มไว้ในบ้านของตัวเองได้และฟอร์มการเล่นในบ้านของเจนัวนะครับผมถ้าเราดู 5 นัดล่าสุดเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างแข็งอยู่พอสมควรเลยนะครับผมคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้ถึง 2 นัดเสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไปเพียง 1 นัดเท่านั้นและเมื่อนัดล่าสุดนะครับมีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเรสเจียนาครับแต่ไม่สามารถทำอะไรกันได้เพื่อนๆทำได้แค่เพียงแบ่งคะแนนกันไปเท่านั้นครับจบสกอร์ไปได้ที่1-1 สำหรับ Head to Head คู่นี้นะครับเพื่อนๆเราดู 5 นัดล่าสุดนะครับผมค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆครับพอคว้าชัยชนะไปได้เพียง 1 นัดเท่านั้นเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 3 นัดเมื่อนัดล่าสุดก็มีโอกาสบุกไปเตะในบ้านของกายาลีนะครับแต่ว่าเป็นเจ้าบ้านอย่างกายาลีที่คว้าชัยชนะเข้าบ้านของตัวเองไปได้สำเร็จครับจบสกอร์ไปได้ที่2-1 เป็นเจ้าบ้านนะครับที่รักษา 3 แต้มไว้ในบ้านของตัวเองได้และฟอร์มการเล่นในบ้านของเจนัวนะครับผมถ้าเราดู 5 นัดล่าสุดเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างแข็งอยู่พอสมควรเลยนะครับผมคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้ถึง 2 นัดเสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไปเพียง 1 นัดเท่านั้นและเมื่อนัดล่าสุดนะครับมีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเรสเจียนาครับแต่ไม่สามารถทำอะไรกันได้เพื่อนๆทำได้แค่เพียงแบ่งคะแนนกันไปเท่านั้นครับจบสกอร์ไปได้ที่1-1 และฟอร์มส่วนตัวของทีมเยือนอย่างเวโรนาครับค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆเลยเพราะถ้าเราดู 5 นัดล่าสุดเนี่ยทีมเยือนอย่างเวโรนาคว้าชัยชนะจากทีมไหนมาไม่ได้เลยครับไม่เสมอด้วยแล้วก็แพ้รวดไปถึง 5 นัด เมื่อนัดล่าสุดมีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างมอนซาครับแต่ไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งของมอนซาไปได้ครับเพื่อนๆเป็นมอนซาที่บุกมาคว้าชัยชนะกลับบ้านไปได้สำเร็จจบสกอร์ได้ที่3-1แต่ถ้าเราดูฟอร์มการเล่นนอกบ้านของเวโรนานะครับก็ถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆอยู่ดีครับเพื่อนๆเพราะคว้าชัยชนะจากทีมไหนมาไม่ได้เลยครับแต่ก็ยังดีที่เสมอไป1นัดแล้วก็แพ้ไปเพียง4นัดเท่านั้น เมื่อนัดล่าสุดนะครับผมมีโอกาสบุกไปเตะในบ้านของโบโลญญาครับเพื่อนๆแต่ไม่สามารถคว้าชัยชนะกลับมาบ้านของตัวเองได้สำเร็จครับเป็นเจ้าบ้านอย่างโบโลญญาที่รักษา3แต้มไว้ในบ้านของตัวเองได้สำเร็จแล้วจบสกอร์ที่2-0และสำหรับ Head to Head คู่นี้นะครับผมถ้าเราดู 5 นัดล่าสุดเนี่ยเจนัวนั้นคว้าชัยชนะไปได้เพียง1นัดเท่านั้นครับคู่นี้เสมอไป3ครับแล้วก็เป็นเวโรนาที่คว้าชัยชนะไปได้1นัดและเมื่อนัดล่าสุดนะครับผมแต่ก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2022 ครับเป็นเวโรนาที่เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเจนัวครับแต่เมื่อนัดนั้นเนี่ยเป็นเจ้าบ้านอย่างเวโรนาที่คว้าชัยชนะไปได้สำเร็จแล้วจบสกอร์ไปได้ที่1-0เราไปดู rate แล้วตารางราคาแฮนดิแคปที่เปิดออกมาให้เราเลือกจิ้มเลือกลงทุนสำหรับคู่นี้กันบ้างดีกว่านะครับซึ่งก็เปิดออกมาให้เจ้าบ้านอย่างเจนัวครับขึ้นไปต่ออยู่ที่4ราคา แล้วในราคาแรกนะครับผมเจ้าบ้านอย่างเจนัวเนี่ยก็เปิดออกมาที่ต่ออยู่ครึ่งลูกครับส่วนราคาที่2นั้นก็ไหลลงมาเป็นราคาปอและราคาที่3ครับไหลขึ้นไปต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกส่วนราคาสุดท้ายเนี่ยไหลขึ้นไปต่ออยู่ที่1ลูกและสำหรับในคู่นี้นะครับผมส่วนตัวเนมชอบไปที่เจ้าบ้านอย่างเจนัวครับเพราะฉะนั้นเราจะเลือกลงทุนไปที่เจ้าบ้านครับด้วยราคาต่อปอทำเงินทำกำไรให้กับเราได้อย่างแน่นอนครับสำหรับในคู่ที่2ของเราและในตอนนี้นะครับผมเนมก็ได้พาทุกท่านเดินทางมาถึงคู่ที่3เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งอยู่กันในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับผมแต่อยู่กันในบ้านของมึนเช่นกลัดบักเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างโวล์ฟบวกสถิติล่าสุดของมึนเช่นกลัดบักค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรเลยนะครับผม10นัดล่าสุดของเขาเนี่ยคว้าชัยชนะไปได้เพียง2นัดเท่านั้นเสมอไป4แล้วก็แพ้ไป4ครับซึ่ง win rate ขึ้นไปได้เพียง 20% และสถิติการเล่นในบ้านนะครับผมก็ยังคงน่าเป็นห่วงมากๆเลยนะครับผมมีโอกาสเปิดบ้านไปแล้ว5นัดคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้เพียง1นัดเท่านั้นเสมอไป1แล้วก็แพ้ไปถึง3ครับซึ่ง win rate ขึ้นไปได้เพียง 20% และสถิติของทีมเยือนอย่างโวล์ฟบวกนะครับผมถ้าเราดูสถิติล่าสุดเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างทำได้ดีกว่าอยู่พอสมควรครับลงสนามไปแล้ว10นัดคว้าชัยชนะมาได้ถึง4นัดเสมอไป1แล้วก็แพ้ไปเพียง5นัดเท่านั้นซึ่ง win rate ขึ้นไปได้ที่ 40% แต่ว่าสถิติการเล่นนอกบ้านค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรครับมีโอกาสออกไปเตะนอกบ้าน5นัดคว้าชัยชนะมาได้เพียง1นัดเท่านั้นไม่เสมอกับทีมไหนเลยแล้วก็แพ้ไปถึง4นัดเลยนะครับผมซึ่ง win rate ขึ้นไปได้เพียง 20% ไปดูฟอร์มส่วนตัวของเจ้าบ้านอย่างมึนเช่นกลัดบักกันเลยนะครับผม5นัดล่าสุดของเขาเนี่ยค่อนข้างน่าไว้วางใจมากๆเลยเพราะคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้ถึง3นัดครับเสมอไป1แล้วก็แพ้ไปเพียง1นัดเท่านั้นเมื่อนัดล่าสุดนั้นกลัดบักมีโอกาสบุกไปเตะในบ้านของไฟบวกครับแต่ไม่สามารถทำอะไรกันได้นะครับผมทำได้เพียงแบ่งคะแนนกันไปเท่านั้นแล้วจบสกอร์ไปได้ที่3-3แต่ถ้าเรากลับมาดูฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับผมกลัดบักเองเนี่ยค่อนข้างน่าไว้ใจมากๆเลยเพราะ5นัดล่าสุดของเขานั้นคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้ถึง3นัดครับเสมอไป1แล้วก็แพ้ไปเพียง1นัดเท่านั้น และเมื่อนัดล่าสุดนะครับผมกลัดบักเองก็มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างไฮเดนเฮลนะครับแล้วเป็นเจ้าบ้านอย่างกลัดบักครับที่รักษา3แต้มไว้ในบ้านของตัวเองได้สำเร็จครับเพื่อนๆจบสกอร์ไปได้ที่3-1ไปดูฟอร์มส่วนตัวของทีมเยือนอย่างโวล์ฟสบวร์กกันเลยดีกว่าครับถ้าเราดู5นัดล่าสุดเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆเลยนะครับผมคว้าชัยชนะไปได้เพียง1นัดเท่านั้นเสมอไป1แล้วก็แพ้ไปถึง3นัดเมื่อนัดล่าสุดของโวล์ฟสบวร์กนะครับก็มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างแวร์เดอร์เบรเมนครับเพื่อนๆแต่ไม่สามารถทำอะไรกันได้ทำได้แค่เพียงแบ่งคะแนนกันไปเท่านั้นครับแล้วจบสกอร์ไปได้ที่2-2ยิ่งฟอร์มการเล่นนอกบ้านเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆเลยนะครับผม5นัดล่าสุดของเขาออกไปเตะนอกบ้าน5นัดคว้าชัยชนะมาได้เพียง1นัดเท่านั้นครับไม่เสมอทีมไหนด้วยแล้วก็แพ้รวดไปถึง4นัดและเมื่อนัดล่าสุดนะครับก็มีโอกาสบุกไปเตะในบ้านของเอาบวกครับเพื่อนๆแต่ไม่สามารถคว้าชัยชนะกลับมาบ้านของตัวเองได้สำเร็จครับเป็นเอาบวกที่คว้าชัยชนะไปได้แล้วรักษา3แต้มไว้ในบ้านของตัวเองได้สำเร็จครับจบสกอร์ไปได้ที่3-2แล้วสำหรับ Head to Head คู่นี้นะครับผมถ้าเราดู5นัดล่าสุดเราจะเห็นได้ว่าเจ้าบ้านอย่างกลัดบักครับคว้าชัยชนะไปได้ถึง2นัดเสมอกัน3นัดครับเป็นโวล์ฟสบวร์กที่ยังไม่สามารถคว้าชัยชนะไปได้และเมื่อนัดล่าสุดนะครับผมเป็นกลัดบักที่เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างโวล์ฟสบวร์กครับแล้วเป็นเจ้าบ้านอย่างกลัดบักที่คว้าชัยชนะเข้าบ้านของตัวเองไปได้สำเร็จนะครับผมเจ้าบ้านอย่างกลัดบักสามารถรักษา3แต้มไว้ได้สำเร็จจบสกอร์ไปได้ที่2-0เราไปดู rate แล้วตารางราคาแฮนดิแคปที่เปิดออกมาให้เราเลือกจิ้มเลือกลงทุนสำหรับคู่นี้กันบ้างดีกว่านะครับซึ่งก็เปิดออกมาให้เจ้าบ้านอย่างกลัดบักเนี่ยขึ้นไปต่ออยู่ที่4ราคาและในราคาแรกครับเปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างกลัดบักเนี่ยขึ้นไปต่ออยู่ที่ราคาปอส่วนราคาที่2นะครับไหลลงมาเป็นราคาเสมอและราคาที่3ครับก็ไหลขึ้นไปต่ออยู่ที่ครึ่งลูกส่วนราคาสุดท้ายครับเป็นโวล์ฟสบวร์กที่ขึ้นไปต่ออยู่ที่ราคาปอแล้วสำหรับในคู่นี้นะครับผมส่วนตัวเนมชอบไปที่เจ้าบ้านอย่างมึนเช่นกลัดบักครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกลงทุนไปที่เจ้าบ้านอย่างกลัดบักครับโดยราคาต่ออยู่ที่ราคาปอปาทำเงินทำกำไรกับเพื่อนๆได้อย่างแน่นอนและในตอนนี้นะครับผมเนมก็ได้พาทุกท่านเดินทางมาถึงคู่ที่4เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งในคู่ที่4เราพากันมาอยู่ในศึกลาลิก้าสเปนครับอยู่กันในบ้านของแอตเลติกบิลเบาเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเซลตาบีโกและสถิติของทั้งคู่นะครับผมไปดูทางด้านของเจ้าบ้านอย่างบิลเบากันก่อนเลยครับลงสนามไปแล้ว12นัดคว้าชัยชนะไปได้ถึง6นัดครับเสมอไป3แล้วก็แพ้ไปเพียง3นัดเท่านั้นซึ่ง win rate ขึ้นไปได้ที่ 50% และสถิติการเล่นในบ้านนะครับผมมีโอกาสเปิดบ้านไปแล้วถึง6นัดคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้3นัดครับเสมอไป2แล้วก็แพ้ไปเพียง1นัดเท่านั้นซึ่ง win rate ก็ขึ้นไปได้ที่ 50% เช่นกันเราไปดูฟอร์มส่วนตัวของทีมเยือนอย่างเซลตาบีโก้กันเลยครับ12นัดล่าสุดของเขาเนี่ยคว้าชัยชนะไปได้เพียง1นัดเท่านั้นครับเสมอไป4แล้วก็แพ้ไปถึง7นัดครับซึ่ง win rate ขึ้นไปได้เพียง 8.3% เท่านั้นค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆและสถิติการออกไปเล่นนอกบ้านของเซลตาบีโก้นะครับออกไปเตะนอกบ้านมาแล้ว5นัดครับคว้าชัยชนะกลับบ้านได้เพียง1นัดเท่านั้นเสมอไป1แล้วก็แพ้ไปถึง3นัดซึ่ง win rate ขึ้นไปได้ที่ 20% เราไปดูฟอร์มการเล่นส่วนตัวของเจ้าบ้านอย่างแอตเลติกบิลเบากันเลยนะครับผม5นัดล่าสุดของเขาคว้าชัยชนะไปได้ถึง3นัดครับเสมอไป1แล้วก็แพ้ไปเพียง1นัดเท่านั้นซึ่งค่อนข้างน่าไว้วางใจมากๆเลยสำหรับในนัดนี้ และเมื่อนัดล่าสุดครับบิลเบาก็มีโอกาสบุกไปเตะในบ้านของบียาเรอันนะครับผมแล้วสามารถคว้าชัยชนะกลับมาบ้านได้สำเร็จด้วยจบสกอร์ไปได้ที่3-2 ส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับผม5นัดล่าสุดของเขาค่อนข้างน่าไว้ใจมากๆครับเพื่อนๆคว้าชัยชนะไปได้3นัดเสมอกัน2นัดและยังไม่เคยแพ้กับทีมไหนเลยและเมื่อนัดล่าสุดนะครับบิลเบาเองก็มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างบาเลนเซียครับแต่เมื่อนัดล่าสุดนั้นไม่สามารถทำอะไรกันได้ครับเพื่อนๆทำได้แค่เพียงแบ่งคะแนนกันไปเท่านั้นแล้วจบสกอร์ไปได้ที่2-2ไปดูฟอร์มส่วนตัวของทางด้านทีมเยือนอย่างเซลตาบีโก้กันเลยดีกว่าครับ5นัดล่าสุดของเขาค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆครับเพื่อนๆพอคว้าชัยชนะไปได้เพียง1นัดเท่านั้นเสมอไป2ครับแล้วก็แพ้ไป2นัดและเมื่อนัดล่าสุดนะครับก็มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเซบีย่าครับแต่ไม่สามารถทำอะไรกันได้นะครับผมทางด้านเจ้าบ้านอย่างเซลตาบีโก้เนี่ยทำได้แค่เพียงเสมอกันไปเท่านั้นแล้วจบสกอร์ได้ที่1-1แม้ในครึ่งแรกเจ้าบ้านอย่างเซลตาบีโก้จะออกนำอยู่ที่1-0ก็ตามเราไปดูฟอร์มการเล่นนอกบ้านของเซลตาบีโก้กันเลยนะครับผม5นัดล่าสุดเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆจริงๆครับเพื่อนๆพอคว้าชัยชนะกลับบ้านได้เพียง2นัดเท่านั้นไม่เสมอทีมไหนเลยแล้วก็แพ้ไปถึง3นัดและเมื่อนัดล่าสุดนะครับผมเซลตาบีโก้เองนั้นก็มีโอกาสบุกไปเตะในบ้านของทรูกาโน่นะครับผมแต่เป็นทีมเยือนอย่างเซลตาบีโก้ที่บุกไปคว้าชัยชนะกลับบ้านได้สำเร็จครับแล้วจบสกอร์ไปได้ที่4-0และสำหรับ head to head คู่นี้นะครับผม5นัดล่าสุดจะเห็นได้ว่าบิลเบานั้นคว้าชัยชนะไปได้2นัดครับเสมอกัน1นัดแต่เซลตาบีโก้เองนั้นก็สามารถคว้าชัยชนะไปได้ถึง2นัดเช่นกันและเมื่อนัดล่าสุดนะครับผมเป็นแอตเลติกบิลเบาที่มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเซลตาบีโก้ครับเพื่อนๆแต่เป็นเจ้าบ้านอย่างบิลเบาที่คว้าชัยชนะเข้าบ้านของตัวเองไปได้สำเร็จครับแล้วจบสกอร์ไปได้ที่2-1เราไปดู rate แล้วตารางราคาแฮนดิแคปที่เปิดออกมาให้เราเลือกจิ้มเลือกลงทุนสำหรับคู่นี้กันบ้างดีกว่านะครับซึ่งก็เปิดออกมาให้เจ้าบ้านอย่างแอตเลติกบิลเบาครับขึ้นไปต่ออยู่ที่4ราคาและในราคาแรกนะครับผมบิลเบาเนี่ยก็เปิดออกมาต่ออยู่ที่1ลูกส่วนราคาที่2นั้นไหลลงไปต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกครับและราคาที่3ก็ไหลขึ้นมาต่อที่ลูกควบลูกครึ่งส่วนราคาสุดท้ายครับไหลลงไปต่ออยู่แค่เพียงครึ่งลูกเท่านั้นแต่สำหรับในราคาณตอนนี้นะครับผมส่วนตัวเนมมองว่ากดไปที่สกอร์ต่ำ2ลูกครึ่งควบ3เนี่ยทำเงินทำกำไรให้กับเราได้อย่างแน่นอนครับเพื่อนๆแล้วว่ายังไงเนี่ยก่อนบอลเตะเราต้องมาดูราคาไหลขึ้นไหลลงกันอีกหนึ่งรอบและถ้าหากเพื่อนๆนักลงทุนท่านใดนะครับผมยังไม่ได้เข้ากลุ่ม VIP ของเนมนะครับผมทางเนมมีอัปเดตราคาค่าน้ำให้เพื่อนๆดูสดๆในกลุ่ม VIP นะครับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มคลิกลิงก์ที่เนมปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์มาได้เลยและในตอนนี้นะครับเนมก็ได้พาทุกท่านเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งในคู่สุดท้ายเนมได้พาทุกท่านมาอยู่ในศึกแชมเปี้ยนชิพครับอยู่กันในบ้านของแบล็กเบิร์นโรเวอร์เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเปรสตันแล้วสถิติของทั้งคู่นะครับผมทางด้านของเจ้าบ้านอย่างแบล็กเบิร์นโรเวอร์เนี่ยมีโอกาสลงสนามในฤดูกาลนี้ไปแล้ว15นัดครับคว้าชัยชนะไปได้ถึง7นัดเสมอกัน1นัดแล้วก็แพ้ไป7นัดครับซึ่ง win rate ขึ้นไปได้ที่ 46.7% ส่วนสถิติการเปิดบ้านนะครับผมทางด้านของแบล็กเบิร์นโรเวอร์เนี่ยมีโอกาสเปิดบ้านไปแล้วถึง7นัดครับคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้เพียง3นัดเท่านั้นไม่เสมอทีมไหนเลยแล้วก็แพ้ไปถึง4นัดครับซึ่ง win rate ขึ้นไปได้ที่ 28.9 ส่วนฟอร์มของทีมเยือนอย่างเปรสตันนะครับผม 15 นัดล่าสุดของเขานั้นคว้าชัยชนะไปได้ถึง 7 ครับแต่เสมอไปถึง 4 เลยแล้วก็แพ้ไปเพียง 4 นัดเท่านั้นซึ่ง win rate ขึ้นไปได้ที่ 46.7 แต่สถิติการออกไปเล่นนอกบ้านเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับพอออกไปเล่นนอกบ้านถึง 7 นัดคว้าชัยชนะกลับบ้านได้เพียง 2 นัดเท่านั้นเสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไปถึง 5 นัดครับซึ่ง win rate ขึ้นไปได้เพียง 28.6% ไปดูฟอร์มส่วนตัวของเจ้าบ้านอย่างแบล็กเบิร์นโรเวอร์กันเลยดีกว่านะครับผม 5 นัดล่าสุดของเขานั้นคว้าชัยชนะไปได้ถึง 3 นัดไม่เสมอกับทีมไหนเลยแล้วก็แพ้ไปเพียง 2 นัดเท่านั้น ซึ่งเมื่อนัดล่าสุดครับแบล็กเบิร์นโรเวอร์นั้นมีโอกาสบุกไปเตะในบ้านของนอริชซิตี้ครับแต่เป็นทีมเยือนอย่างแบล็กเบิร์นโรเวอร์ที่บุกไปคว้าชัยชนะกลับบ้านได้สำเร็จครับจบสกอร์ไปได้ที่3-1 แต่ว่าฟอร์มการเล่นในบ้านของ Blackburn Rovers เนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรเลยนะครับผมคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้ถึง 2 นัดครับไม่เสมอกับทีมไหนเลยแล้วก็แพ้ไปถึง 3 นัด เมื่อนัดล่าสุดครับ Blackburn Rovers นั้นมีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างสวอนซีซิตี้นะครับผมแต่ไม่สามารถทำอะไรทีมเยือนได้ครับเป็นสวอนซีที่บุกมาคว้าชัยชนะกลับไปบ้านได้สำเร็จครับเพื่อนๆจบสกอร์ไปได้ที่1-0 ไปดูฟอร์มส่วนตัวของทีมเยือนอย่างเพรสตันกันเลยดีกว่าครับ5นัดล่าสุดนั้นค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรนะครับผมคว้าชัยชนะไปได้1นัดครับเสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไป 2 นัด และเมื่อนัดล่าสุดก็มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างโคเวนทีนะครับผมแต่เป็นทีมเจ้าบ้านอย่างเพรสตันที่คว้าชัยชนะเข้าบ้านไปได้สำเร็จครับจบสกอร์ไปได้ที่3-2 แต่ถ้าเรากลับมาดูฟอร์มการเล่นนอกบ้านของเพรสตันนะครับผม5นัดล่าสุดค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆครับคว้าชัยชนะไปได้เพียง1นัดเท่านั้นเสมอกัน 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 3 นัด และเมื่อนัดล่าสุดครับเพรสตันมีโอกาสบุกไปเตะในบ้านของเฮาซิตี้ครับแต่ไม่สามารถทำอะไรเจ้าบ้านได้นะครับผมเป็นเฮาซิตี้ที่รักษา 3 แต้มไว้ในบ้านของตัวเองได้สำเร็จครับจบสกอร์ไปได้ที่1-0 เราไปดู head to head ของคู่นี้กันเลยดีกว่าครับ5นัดล่าสุดเนี่ยจะเห็นได้ว่า Blackburn Rovers นั้นคว้าชัยชนะไปได้ 2 นัดครับเสมอกัน 1 นัดแล้วก็เป็นเพรสตันที่คว้าชัยชนะไปได้ถึง 2 นัด และเมื่อนัดล่าสุดนี้นะครับผมเป็นเพรสตันที่เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่าง Blackburn Rovers ครับแต่ไม่สามารถทำอะไรกันได้เพื่อนๆเมื่อนัดล่าสุดนั้นทำได้แค่เพียงแบ่งคะแนนกันไปเท่านั้นครับแล้วจบสกอร์ไปได้ที่1-1 เราไปดู rate แล้วตารางราคาแฮนดิแคปที่เปิดออกมาให้เราเลือกจิ้มเลือกลงทุนสำหรับคู่นี้กันบ้างดีกว่านะครับผมซึ่งก็เปิดออกมาให้เจ้าบ้านอย่างแบล็กเบิร์นโรเวอร์ครับขึ้นไปต่ออยู่ที่ 3 ราคา และในราคาแรกเนี่ยแบล็กเบิร์นโรเวอร์ก็ขึ้นไปต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับผมส่วนราคาที่ 2 นั้นไหลลงมาต่ออยู่แค่เพียงราคาปอและราคาที่ 3 ครับไหลขึ้นไปต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูก ซึ่งสำหรับคู่นี้นะครับผมส่วนตัวเนมมองว่าเจ้าบ้านอย่างแบล็กเบิร์นโรเวอร์เนี่ยมีดีในบ้านครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเราจะเลือกลงทุนไปที่เจ้าบ้านอย่างแบล็กเบิร์นโรเวอร์ครับราคาต่อครึ่งลูกทำเงินทำกำไรให้กับเพื่อนๆได้อย่างแน่นอน และในวันนี้นะครับผมก็ได้หมดเวลาของเนมลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแต่ก่อนที่เนมจะจากเพื่อนๆไปนั้นเนมจะมาพูดบทสรุปวิเคราะห์ในวันนี้ให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันแบบสั้นๆอีกหนึ่งรอบไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับผมซึ่งในคู่แรกเนมได้พาทุกท่านไปอยู่ในบ้านของซัสเซาโลครับเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างซาแลร์นิตาน่า และสำหรับในคู่นี้นะครับผมเราก็จะเลือกลงทุนไปที่เจ้าบ้านอย่างซัสเซาโลครับด้วยราคาต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกทำเงินทำกำไรกับเพื่อนๆนักลงทุนได้อย่างแน่นอน ไปดูคู่ต่อไปกันเลยนะครับผมซึ่งในคู่ต่อไปเนมได้พาทุกท่านอยู่กันในบ้านของเจนัวครับเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเวโรนาและสำหรับในคู่นี้นะครับผมเราก็จะเลือกลงทุนไปที่เจ้าบ้านอย่างเจนัวครับด้วยราคาต่อปอทำเงินทำกำไรกับเพื่อนๆได้อย่างแน่นอน เราไปดูกันต่อในคู่ที่ 3 เลยครับในคู่ที่ 3 เนมได้พาทุกท่านเนี่ยมาอยู่ในบ้านของมึนเช่นกลัดบักเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างโวล์ฟสบวร์กแล้วสำหรับในคู่ที่ 3 ของเรานะครับผมเราก็จะเลือกลงทุนไปที่เจ้าบ้านอย่างมึนเช่นกลัดบักครับด้วยราคาต่อปอทำเงินทำกำไรกับเพื่อนๆได้อย่างแน่นอนครับและในตอนนี้นะครับเนมก็ได้พาทุกท่านเดินทางมาถึงคู่ที่ 4 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งในคู่ที่ 4 เราอยู่กันในบ้านของแอตเลติกบิลเบาเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเซลต้าบีโก้และสำหรับในคู่ที่ 4 ของเรานะครับผมเนมก็จะหนีไปเล่นที่สกอร์ต่ำครับเพื่อนๆสกอร์ต่ำ2ลูกครึ่งควบ3สำหรับคู่นี้ทำเงินทำกำไรให้กับเพื่อนๆได้อย่างแน่นอนและในตอนนี้ก็เดินทางมาถึงคู่สุดท้ายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งในคู่สุดท้ายเราอยู่กันในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับอยู่กันในบ้านของแบล็กเบิร์นโรเวอร์เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเปรสตันและสำหรับในคู่สุดท้ายของเรานะครับผมเราก็จะเลือกลงทุนไปที่เจ้าบ้านอย่างแบล็กเบิร์นโรเวอร์นะครับโดยราคาต่ออยู่ที่ครึ่งลูกทำเงินทำกำไรให้กับเพื่อนๆได้อย่างแน่นอนครับสำหรับคู่นี้
ก็จบลงไปแล้วนะครับผมที่เราหยิบมาฝากนักลงทุนทุกท่าน ก็หวังว่าจะทำเงินทำกำไรให้กับนักลงทุนทุกท่านนะครับ ขอให้ตื่นมารับเงินกันแบบทั่วหน้า ส่วนท่านใดที่อยากได้ทรรศนะบอลเต็งกับบอลสเต็ปแบบ VIP นะครับ คลิกลิงก์ที่เนมปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์หรือจะแอดไลน์มาหาเนมโดยตรงได้ที่ @dmy88 อย่าลืมมีแอดนำหน้ากันนะครับ หรือจะสแกน QR Code ที่เนมขึ้นไว้ให้บนหน้าจอก็สามารถทำได้ นักลงทุนท่านใดที่กดเองแล้วยังเสียมากกว่าได้อยู่นะครับ ก็อยากให้ลองเปิดใจกับกลุ่มเนม VIP ดู ผมรับประกันให้เลยนะครับ ถ้าทุกท่านเข้ามาแล้วตามทุกวันบวกกับมีวินัยในการลงทุนที่ถูกต้องถูกเวลา สรุปผลสิ้นเดือนนะครับ นักลงทุนทุกท่านบวกมากกว่าลบแน่นอนครับ ท่านใดที่อยากบวกไปกับเราหรือทรรศนะบอลสูงแลกบอลสูงเต็มเวลานั้นสามารถทักเข้ามาขอเข้ากลุ่ม VIP กับเนมได้เลยนะครับ และท่านใดนะครับที่เป็นสายบอลสดนะครับไม่ควรพลาดเลย ในกลุ่มเรานะครับมีนำบอลสดตลอดเวลาไม่ต้องกลัวเงียบเหงาแน่นอนครับ ผมพาบวกบอลสดตลอดทั้งวันนะครับ ก็จะหากท่านใดนะครับสนใจแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกับเนมได้เลย วันนี้ได้หมดเวลาของเนมลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ แต่ก่อนที่เราจะจากกันไปนั้นนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งครับ เพื่อไม่พลาดเวลาเนมอัปเดตคลิปบอลสดๆใหม่ๆมาฝากเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านสำหรับวันนี้เนมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ